ณตอนนี้หลายๆคนนะครับครีเอเตอร์หลายๆคนเริ่มถอดใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือตั้งค่าใน Reels ถูกจำกัดการสร้างรายได้นั่นเกิดจากปัญหาอะไรบางคนนะครับโดนกำจัดการสร้างรายได้เครื่องมือนะครับฉันมีการแจ้งเตือนฉันต้องไปไล่ลบคลิปแต่ละคลิปนะครับบางคนไม่อยากลบเพราะว่าฉันมีเหรียญที่มันติดมากับคลิปนะครับเราต้องแก้ปัญหาไปทีละอย่างทีละจุดนะครับแต่ณที่นี้นะครับเริ่มจะมีแล้วหมายถึงว่านะครับบางคนยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยแต่คลิปเราเข้าเกณฑ์ดังนั้นนะครับฉันเห็นโฆษณาในคลิปของเธอฉันเห็นโฆษณาในช่องของเธอนั่นแปลว่าไม่ได้แปลกและไม่ได้ผิดนะครับสิ่งที่เราต้องทำนั้นให้ได้ตั้งค่าได้เร็วที่สุดนั่นแหละครับเพื่อนๆไม่ได้แปลกนะเพราะว่าเป็นกฎเกณฑ์ของ Facebook ตั้งแต่เขาประกาศตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนเพราะว่า Facebook เขาจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับโฆษณาเข้าในคลิปถ้าเรายังไม่ได้ตั้งค่านะครับเราไม่ต้องตกใจเราต้องรีบลงคลิปและรีบนะครับทำให้ได้เครื่องมือและให้ได้ตั้งค่าและโฆษณาก็เข้าปกตินะครับและที่โฆษณาเข้าในคลิปเราในกรณีที่เรายังไม่ได้ตั้งค่าล่ะนะครับเขาจะย้อนหลังให้เราไหมไม่นะครับถ้าเราได้ตั้งค่าและเห็นเหรียญและเป็นเซนหรือจำนวนเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะครับว่าเราได้เท่าไหร่เท่าไหร่นั่นแหละครับคือยอดที่แท้จริงและสุดท้ายการโอนเงินเท่านั้นนะครับที่เราจะได้รับ